สวัสดีจ้า มื้อนี้เดือนเพ็ญพามาเบิ่งควายอีกคอกหนึ่งจ้า ได้ยินข่าวว่าลูกควายเพิ่นโตงามงาม
ถึงจุดหมายแล้วพี่น้องจ้า
แล้วเราก็เคยพามาเบิ่งแล้วจ้า
มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วจุดหมาย
มาฮอดแล้วจ้า
จุดหมายของเรามาถึงแล้ว สวัสดีพี่ <laughs> มาถึงแล้ว ทุ่งนาตาสันยายตรี ทุ่งนาเพิ่นใส่พลังงานแสงอาทิตย์ได้จ้าพี่น้องจ้าสบายเลย
โอ้ยซัดก็มันไอ้แล้วมัน
ตอนนี้สบายเลย
คนแล้ว
มีพลังงานแสงอาทิตย์ใช้จ้ะ
แทงหัวสองแผลเรียบร้อยมี
นี่ นี่คือจุดประสงค์ของเฮาจ้ะ
สามก็ลูกมันน่ะแหละ
เจ้าท้องก้อน ท้องก้อนเอ้ย เขาห่มแล้วติลูก ท้องก้อนเขาห่มแล้ว สาวท้องก้อนจ้ะ สาวท้องก้อนเป็นเป็นควายบ้านๆเฮาได้จ้ะ แต่ว่ามีความสูงอยู่เกือบประมาณประมาณร้อยสี่สิบจ้ะ เป็นแม่ของสาวกำไล ตอนนั้นเฮาก็เคยได้พามาเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ ของพ่อสันแม่ลาตีก็เป็นเจ้ากำไลก้อนให้ลูกน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้องเป็นตาสังตาสังดูดู มันมืดนี่เอาซูมให้เบิ่งล่ะ เพิ่นเป็นลูกของเบิ่มจ้าเบิ่มพันล้าน ส่วนแม่หันคือ เป็นควายที่ส่งลูกจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นได้ลูก ตามที่
แน่เอา
พ่อสันเราซื้อมานี่เราได้
แนว
เป็นตัวที่สามนี่ ตัวน้อยๆนี่จ้าเพิ่งได้จักมือจ้า
มีเดือนเดียว
เพิ่งได้เดือนครบเดือนพอดีหรือไง
เดือนกับสองวัน
เดี๋ยวไป อ๋อเดือนนี้สองวัน เดี๋ยวไปดูมุมนู้นก่อน มุมนี้รู้สึกว่ามันจะย้อนแสง
แสงฟ้าเอ้ย
เดือนกับอีกสองวัน
เออคนเห็นคนเยอะเลยตื่น
เออลูกเบิ้งขาเพิ่นพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้าน โอ้ย หน้าตาใกล้เคียงกันกับเทพน้อยเฮาเลย ลักษณะหน้าตาใกล้เคียงกับเทพน้อยเลยจริง
แสงฟ้า
ลำตัวมันดีลำตัวสี่เหลี่ยม
ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
แสนฟ้า
แสนฟ้า อุ้ยหน้าแหมแสนฟ้าหูจักว่าซื้อเจ้าของหันมาเบิ่งเลยเฮาว่าแสนฟ้า
ปากเปคือเทพหน่อย
เออ
ตระกูลเดียวกัน
เออ แสนฟ้า บักลาเอ้ย เรากำลังจับจับสัตว์ใหม่ว่า ถ้าถ้าถ้าเป็นรอบหน้าพี่สันสิใส่หยัง รอบหน้านี่สิเอาหยังใส่ถ้ามัน
รอบหน้านี้ไม่ยังไม่รู้จะดูอยู่อ่ะถ้าไม่เอาไอ้
ขึ้นอีกอ่ะ
บิ๊กกับเงิน
ไม่เอาบิ๊กกับเงินอุทัยก็ว่าจะเล่นใน ไอ้นิโกใส่เอามูล่า
อ๋อจะ อ๋อจะเอามูล่าใส่
เออเอามูล่าใส่
อ๋ออยากจะได้มูล่าเหรอ
อืม อยากได้มูล่าใส่คือแบบต้องการให้มันใหญ่ขึ้น
เออต้องการให้มันใหญ่ขึ้นอยากจะเอามูล่าใส่เนาะ
เล็กๆออกมา วัดได้ เจ็ดสิบเจ็ดเซน
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดเซน
ตอนนี้ก็ แดดร้อนเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาควายเข้าคอกเขานอนคอกคือคนเลี้ยงดีอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงอาหารเลยใช่ไหม
อาหารไม่ใส่เลยไม่ใส่อาหารเลยธรรมชาติอย่างเดียวเลยกินแต่หญ้าธรรมชาติอย่างเดียว
เออ เออเลี้ยงธรรมชาติอย่างเดียว บ่ได้กินอาหารเด้พี่น้อง
อาหารไม่เคยแตะต้องเลย
ตอนตอนที่เราซื้อมาที่แรกก็มาเบิ่งน้ำเล่านี่ล่ะ ตอนนั้นโทรมโทรมหลาย ก็มีลูกติดมาตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็มาผสมใหม่จ้าผสมใหม่ก็ได้เจ้ากำไลนี่จ้ากำไล นี่จ้า สาวกำไลเป็นลูกของแม่ท้องก้อน พี่น้องจ๋าควายเพิ่นงามงาม เหลืองไงหายเลยนี่นี่พอบ้านๆนี่จ้ะ พอบ้านๆเพราะว่าผสมพอพันธุ์อยู่น้ำบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าแม่ของเพิ่นให้ลูกดีเนาะ ควายมันก็เลยออกมา ออกมาดีอ่ะแล้วก็เป็นตัวเมียพร้อมพี่น้องจ๋า เป็นตัวเมียด้วยเนี่ยดูตูดหน่อยดูตูดหน่อยกำไร ตูดก็สวยเด้พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งถ่ายม้นมึงกึ่งเลยพี่น้อง ถ่ายม้นเลยเนี่ย หางก็สวยกกหางก็สวยหางดีพี่น้อง
ดูยิงดูหัวมันคอมัน
ดีดู
ลูกตามันยาว
กำไรแม่มาเบิ่งกำไรอีกแล้ว พี่สันควายตัวนี้ได้ได้จักปีจักเดือนได้ปีจักเดือนก่อ
ปีสามเดือน
อืม
ผมตีแม่งตีเบื่อแล้วเฉย
ปีปีสองเดือนจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าจำได้ว่าเจ้ากำไรเกิดวันที่สี่ แล้ววันนี้เก้าล้านของเฮาน่ะเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด เพิ่นเกิดต้นเดือนเก้าล้านเกิดปลายเดือนจ้า แต่ว่าแต่ว่าควายเพิ่นเป็นควายตัวเมียเนาะ
สูงร้อยสามเจ็ดแล้ว
แม่ สูงร้อยสามเจ็ดแล้วพี่น้องจ๋า แล้วแม่ของเพิ่นก็สูงร้อยสี่สิบขึ้นคือควายควายที่กำลังพัฒนาน่ะพี่น้อง ความสูงถือว่าได้เลยค่ะเพราะว่า
ปีก็ฝ่าย
ควายปี
มันต้องปลายปีฝ่ายเองปีสอง
ปีสองเดือนน่ะพี่น้องสูงฮอดร้อยสามสิบเจ็ด พี่สันถ้ามีผู้ใดสนใจอยากได้เปิดราคาบ่นี่
ตอนนี้ยังไม่เปิดเลย
ตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหมจะเอาจะเอาราคาสูงสูงถ้าถ้าถ้าราคาถูกใจแล้วปล่อยไหม
ตอนนี้
ถ้ามีคนมาให้ราคาถูกใจปล่อยไหมเนี่ย
ก็อาจไม่แน่คิดดูก่อนนะถ้าถ้าปุ๊บราคาถูกใจก็ไม่แน่
เปิด เออป้อเปิดเปิดโอกาสให้แล้วกันเนาะ
อ่าอ่า
เปิดโอกาสว่าถ้าใครสนใจก็ลองโทรมา
อ่าลองโทรมาได้
อ่า แล้วแล้วมาดูตัวถ้าสนใจถ้าอยากได้จริง ๆ ก็ค่อยต่อรองเนาะ
อ่าได้
เราเปิดโอกาสให้คนที่ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าควายตัวเนี้ย
ใช่ โทร โทรมาคุยกันได้
อ่า ควายตัวเนี้ยมันจะสวยพี่น้องจ๋า
อ่าโทรมาคุยกันได้
ควาย ควายตัวนี้มันมีมันมีความสูงความสวยความ มันมีความยาวความพร้อมหลายอย่างพี่น้องบ่แม่นย่องกันเอง
ยาว
แต่ว่ามันเป็นอีหลี แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจอยาก อยากได้ กะมาเบิ่งตัวจริงเอาดีกว่าแล้วก็ มาต่อรองเพิ่นเอาเนาะ
นี่แขวดูแขวหน้ามันมันตรงกับขาหน้าครูเนี่ย
ถ้าถูกใจราคา ให้เพิ่นถูกใจเพิ่นก็อาจสิปล่อยพี่น้อง
ดู ไม่มีเลื่อนเลยเนี่ยนะบ้านดีหมด
แต่แต่อยากให้มาเห็นตัวจริงนี่แหละเพิ่นว่าช้างเผือกในป่า
เป็นไฟที่แปลกเลยออกมาลูกแปลก
เฮาก็บ่การันตีว่าเป็นสายใดพันธุ์ใดพี่น้อง แต่ว่าให้มาเบิ่งตัวจริงเอา
พ่อมันก็ดำนะพ่อดำ
ให้มาเบิ่งตัวจริงเอาเพราะว่า ควายเพิ่นถือว่าควาย แถวละแวกนี้บ่มีไผทอเพิ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้หลายอย่าง พี่สันมีเบอร์โทรบ่เนี่ย
มีดิ
อ่า ขอเบอร์โทรหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
ห้าสี่ศูนย์เจ็ด
ห้าสี่ศูนย์เจ็ด
อ่า
พอสันเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรนี่แหละจ้าโทรมาแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงได้ถ้าผู้ใดกำลังมองหาควายไปพัฒนาไปเป็นแม่พันธุ์เพราะว่าตัวนี้ถือว่า
เอาว่ากัน โทรคุยได้
ก็เป็นควายที่ยังเป็นควายสาวน้อยอยู่พี่น้อง แต่ว่า ลำโตลำชิงแข้งขาเพิ่น
วัดวัดวัดหน้า
สะโพกเพิ่นหน้าตาเพิ่นแล้วก็เป็นควายที่บ่ดื้อจ้ะ
วัดหน้าวัดหน้า วัดหน้า
นี่สะโพกเพิ่นตูดเพิ่นงามเด้พี่น้อง
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่อย่างที่มันยืนแบบเนี้ยแล้วก็วัดธรรมดาควายเนี่ยถ้าจะวัดจริงๆมันต้อง
ถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ
แต่นี่
ก็คือ
ครูก็ว่าจะไปนะ
งามอยู่เจ้าของเพิ่นก็แพงอยู่จ้ะ
แต่ถ้าได้ราคาครูก็
ถ้าสิให้เพิ่นเปิดราคาเองเพิ่นคือสิบ่เปิด
แต่ว่าราคาต่ำ
แต่ถ้าผู้ใดสนใจอยากให้ราคาเพิ่นถูกใจ
แต่ว่าเป็นแม่พันธุ์ เราจะเอาพ่อพันธุ์ไปดีๆ
ก็บ่แน่คือกันพี่น้องจ้ะ
ต่อไปเราก็มีไฟใหญ่เขาบ้างไงแล้วก็จะมีไฟสายพันธุ์เขามั่ง
เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง
สายอะไรอะไรเขา
เบิ่งขาเจ้ากำไรนี่
ขามันก็
ใหญ่ใหญ่กว่าพี่มันอีก
ขามันไม่ใช่เล็กเลย
นี่ นี่เล็บขาเพิ่นพี่น้องจ๋าเอา
มันมัน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งเนาะก็สิพาสำรวจ
มันใหญ่กว่าไอ้ไอ้นั่นอีกนะไอ้ ไอ้แสงไอ้นั่น
หน้าตาเพิ่นกำไร ฮู้เด้พี่น้อง
ไอ้ไอ้เพชร
อะสำหรับผู้มาใหม่นี่ยังใหม่กับเพิ่นเพิ่นก็ยังให้ใกล้ชิดซ้ำนี่เนาะ
เพชรรุ่ง มันใหญ่กว่าเพชรรุ่ง
ไหนดูจิ๋มซิ
สิมสาวเลยล่ะสิมยังสาวอยู่เลย
นั่นพี่น้องจ๋า
สิมสาวอยู่
<laughs>
สาวๆไว้แม่ทีมมาใส่จับ
เนี่ยจ้าแม่ของเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ได้น้องอีกแล้วแหมเก่งคักแม่นี่ก็ได้
เพราะพี่อยากจะพัฒนาควายตัวใหญ่ให้มันขึ้นมา
เพราะว่าหยังเพราะว่า
เราจะให้มันพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับเขาบ้าง
ควายเพิ่นหวงลูกจ้า
เราจะได้ขายได้ราคาเขาบ้าง
เพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อยได้เดือนเดียว
เขาจะราคา ราคาราคาเป็นเจ็ดแปดแสนได้
เพิ่นมีลูกน้อย
ถ้าเราไม่พัฒนาตัวควายมัน
เพิ่นมีลูกน้อยได้เดือนเดียวเนาะแม่ท้องก้อนเนาะ แม่ท้องก้อนก็เลยหวงลูก
อันนี้พี่ไปรู้มาก็จากหมอ
โตนั่นได้ปีสองเดือนพี่น้องสองเดือนวันที่สี่ฮอดวันที่สี่เดือนหน้านี่ก็คือสามเดือน
แต่ว่า ผมไม่เคย เขาที่ที่ดูคอก็คือเขาแนะนำมา
ปีสามเดือน แต่ว่าน้องเพิ่นตัวนี้เพิ่นได้ลูกหวมแล้ว
ถาม แม่มันเท่าไหร่ก็บอก
ได้เดือนหนึ่ง
สูงร้อย
เก่งคักพี่น้อง
ขึ้นแล้วบอกเออ
แม่นี่
ไปเอามูล่าใส่เลยแล้วก็
แต่ถ้าผู้ใดสนใจแม่นี่ขายบ่นี่
ฮะ
สนใจแม่นี่ขายบ่นี่ <laughs> แม่แม่นี่ไม่เลยใช่ไหม
แม่แม่ก็ บอบอแม่เลยแม่แม่ไม่ไม่ไม่บอบอ
<laughs> แม่บ่ขายพี่น้องจ๋าแม่เพิ่นบ่ขายเพิ่นเอาไว้พอพันธุ์ <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นยังเปิดโอกาสให้แต่กำไรพุ่นกำไรยังมองอยู่เห็นเว้าบ่หยุด จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่จ้าเจ้าของควาย พี่สัน เนาะเปิดโอกาส
ฮะ อ่า
เปิดโอกาสอยู่ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เจ้ากำไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดือนเพ็ญ ชาแนลในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
มึงดูเนี่ยมึงดูสองก้อนนั่นนะมันมียุบที่ไหนนะครับมัน มันยุบเลย